ถอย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 หน่อยถอยหน่อยอืม
แต่ถ้าผู้หญิงไม่ดัดจริตก็ไม่มีสิทธิ์รีพิษงูถูกไหม
แล้วถ้ากระเทยเด็ดจริตอ่ะมีสิทธิ์กลืนพิษงูไหมคะ แฟนมาสารภาพว่าเขาทำของใส่ไบร์ทไบร์ทจะทำยังไง
เห็นไม่แล้ว ปล่อยเมื่อย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวค่ะคอนเทนต์วันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์พิสูจน์ชายแท้ หรอ ไม่รู้คนดูเนี่ยเขาแนะนำผู้ชายคนนี้มาให้อ้ำและอ้ำก็ส่องอยู่นานมากว่าแบบเฮ้ยเป็นป้าผู้ชายหรือว่าลูกสาวแต่คือเราไม่ติดนะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนตอนนี้เจอเขาเลยไหม ไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อไบรท์โชคชัยครับผม
สรุปเป็นไหมคะ
ไม่ครับผมเป็นผู้ชายครับ
เออชายแท้ยอหอ
ชายแท้เลยชายแท้เลย
ยอหอแล้วมันต้องยืนยันว่ายอหอหรือเปล่า
ยอหอเลยครับ
<laughs> ไบรท์ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ตอนนี้อายุสิบเก้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
ตอนนี้สูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
พี่หมายถึงหกเจ็ดแปดอะประมาณเท่าไหร่
เอาเจ็ดพอครับ
อายุสิบเก้าก็เจ็ดนะแต่พอยี่สิบขึ้นไปก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นแปดเป็นเก้าได้แล้วก็ติดตามกันไปและน้ำหนักตัวล่ะพี่มีให้เลือกห้าสี่ ห้าหกหรือว่าห้าแปด
ห้าสี่ครับ
นิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบไหนบ้างคะ
friendly ครับผมกับทุกคนเลยกวนตีนด้วย
คะแนนความกวนตีนคิดว่าเท่าไหร่ดีหนึ่งถึงสิบ
แปะ
แต่เพื่อนๆให้สิบ
ใช่
แล้วถ้าข้อดีของไบร์ทล่ะ
ให้ครับผมมีแต่ให้มาสร้างความสุขให้กับคนอื่น
พี่ชอบมากเลยนะที่บอกว่าชอบสร้างความสุขให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกันเลยพี่ก็ชอบ
ชอบสร้างความสุขให้คนอื่นใช่ไหมพี่
แล้วก็ชอบโดนสร้างด้วย <laughs> ไบร์ทมาช่วยพี่หน่อยสิเพราะตอนนี้พี่ต้องการความสุขมากเลยอ่ะ
อ๋อยินดีครับผมอยากได้อะไรเป็นความสุขเหรอครับ
เอาตัวไบร์ทแบบไม่ใส่สภาพสเปคสาวๆที่ไบร์ทชอบแบบไหนบ้างคะ
มันจะมีสเปคตายตัวกับอีกอย่างหนึ่งก็คือหากเราไม่เจอสเปคตายตัว
เดี๋ยวแทนที่จะชูนิ้วนี้นะสเปคตายตัวคือชูนิ้วนี้ อ่ะอ่ะเอาแบบเอาแบบไม่ตายตัวก่อนไม่ตายตัว
ไม่เน้นหน้าตาครับเราชอบเขาใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ต้องชอบเรา
ชอบคนที่เขาชอบเรา
ใช่
อ่ะแล้วถ้าแบบตายตัวล่ะ
ผมยาวจัดฟัน
พี่กำลังคุยกับไบร์ทนะแต่สิ่งที่พี่โฟกัสพี่โฟกัสผมพี่รู้สึกว่าไบร์ทอ่ะมีความเป็น แอล จี บี ที มากเลยนะรู้ตัวปะ
ยังไงอ่ะเป็นยังไง
คือมันมันมีความเป็นเกย์อ่ะ
ทรงผมเหรอ
ความหน้าหวานของแกอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแบบไม่ใช่ชายแท้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แท้ครับผมใช่แท้นี่รับประกันช่องนี้เลยว่าผมใช่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไบร์ท เอส เอ็ม เอส เข้าแล้วค่ะวันหนึ่งพี่ไบร์ทเสยผมวันละกี่รอบคะ
<laughs> ถ้าอยู่บ้านไม่ได้เสยครับ
แต่ถ้าไบร์ทอยู่กับพี่พี่จะให้ไบร์ทเสยหลายๆรอบไปนะ
เสยผมใช่ไหม
เสยผม เจอสาวๆส่วนแรกที่จะมองเลย
ตาเพราะผมคิดว่าตาบอก energy ของเราทุกอย่างไม่ว่าเราจะเศร้าเราทุกข์หรือว่าเขาชอบเราหรือเปล่าคือสายตาคือมันบ่งบอกทุกอย่างก็เหมือนเพลงที่เขาบอกว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้ได้ปะ
อย่างนี้ไม่ต้องมองก็รู้ว่ารัก
<laughs> พี่ไม่รักไบร์ทนะแต่พี่แค่อยากมีอะไรด้วยกับไบร์ทเฉยๆอะ
อ๋อ
<laughs> friendly friendly ชีวิตนี้มีแฟนแล้วกี่คนคะ
สามคน
มีแฟนจริงจังอะสามคนแต่ที่เหลือก็เป็นแบบคนคุยกรุบกริบอะไรแบบนี้
มาแล้วเขาก็เทเราแล้วเขาก็ไป
ส่วนมากโดนเทเรื่องอะไรอะ
เรื่องคนเก่าเขามาขอคืนดีแล้วเราก็กลายเป็นหมาเลย
อ๋อ ก็คือมีเราไว้แก้เหงาค่ะแหละไบร์ท
ใช่ตอนว่าง
<laughs> อยู่กับแฟนขี้อ้อนไหมคะ
เป็นคนขี้อ้อนครับผมชอบอ้อนแฟน
สมมติว่าพี่เป็นแฟนไบร์ทแล้วพี่กำลังงอนไบร์ทอยู่หน้ากล้องอย่างเงี้ยทำไงก็ได้ให้พี่ยิ้มออกมาอ่ะลองดู
เธอเขาขอโทษวันหลังเขาไม่ทำแล้วดีนะนะ
แล้วได้คืนดีแล้วเราจะได้อะไร
ถ้าเธออยากได้อะไรเขาก็จะให้เธอหมดเลย
คืนนี้ห้ารอบไหวปะ
โอ้ยเขาให้สิบรอบเลย
<laughs> มันต้องได้อย่างนี้สิเรื่องน่ารักอะไรที่เคยทำแล้วมันน่ารักอะอยากเล่าให้ฟังมีปะ
ก็ผมเป็นคนที่แบบว่าคุณไม่ต้องขอสิ่งของของขวัญว่าวันครบรอบอย่างเงี้ยคือผมอะมีพร้อมให้คุณอยู่แล้วคือผมพร้อมที่แบบว่าผมรู้วันว่าวันนี้วันครบรอบนะวันนี้วันอะไรเธอไม่ต้องขอเราให้เอง
อืม งั้นเตรียมของให้พี่ด้วยเดี๋ยววันครบรอบร้อยวันของพี่ก็เตรียมของให้พี่ด้วยโอ้ไบร์ทพี่สงสัยไบร์ทเป็นลูกครึ่งปะเพราะว่าหน้าตาไบร์ทมันออกแนวแบบฝรั่งนิดนึงอะ
ผมเป็นลูกครึ่งเนปาลนะผม
รู้จักเพื่อนพี่ไหมเพื่อนพี่ก็อยู่ที่เนปาลเมื่อก่อนเนี้ย
ชื่ออะไรครับ
พูดได้ก็บุญโขและอีดอกทอง
จุดไหนของร่างกายเราที่คิดว่าเป็นเสน่ห์ที่สุด
ผมมาตามผมแหละ
ไหนลองจ้องกล้องแล้วว่าโชว์ตาหวานดิ
จุดเด่น
<laughs> มันน่าน่ารักอะ ฉันชอบความแบบรัวตามีก้องมีแก้มหน้าหยิกไบร์ทเมื่อก่อนเคยอ้วนกว่านี้ป่ะ
เคยอ้วนในชีวิตมากที่สุดตอนอายุแปดสิบเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักแปดสิบ
ว่าอายุ อายุแปดสิบแล้วอายุเท่าไหร่
น้ำหนักแปดสิบ
จะเอาลงอีกไหม
ไม่แล้วผมคิดว่า
ใช่ใช่ดูแบบมีน้ำมีนวลน่ารักน่าหยิก
หน้าไอ้นี่ด้วย
<laughs> น่าชวนกินข้าวด้วยแหละอืมต้องหมายถึงอย่างนี้แน่ๆเลยอ่ะชอบคนจีบก่อนหรือว่าไปจีบเขาก่อน
ชอบคนจีบก่อน
ในชีวิตมีกระเทยหรือ แอล จี บี ที มาจีบบ้างไหมคะ <laughs> เยอะเหรอ
ก็มีทักมาว่ามีผู้จัดการยังมีแฟนยังน่ารักนะชื่ออะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือไดเรกมาเยอะมาก
อืม ส่วนมากเป็นลักษณะแบบว่าเออผู้ชายหรือว่าเป็นแบบทรงผู้หญิงแล้ว
ของผู้หญิงแล้วผู้ชายก็มี
เอส เอส เข้าค่ะแล้วพี่ไบร์ทเคยมีความคิดอยากลองชิมไหมคะ
ไม่รู้
คำว่าไม่รู้ของผู้ชายเนี่ยไปตีความเอาเอง
<laughs>
ถ้าวันหนึ่งไบร์ทเนี่ยเกิดชอบสาวประเภทสองคนนี้มาก และพ่อแม่บอกให้เลิกกันไบร์ทจะทำยังไง
อธิบายความชัดเจน ให้ชัดเจนเลยนะว่าเพราะอะไรเราถึงเลือกสาวประเภทสองถ้าเราอธิบายพ่อแม่ชัดเจนยังไงพ่อแม่เขาก็ต้องเข้าถึงความรู้สึกของเรา
อายุสิบเก้าแต่คือความคิดนี่คือโตนะตอนนี้คุยกับนางนะไม่รู้สึกว่าคุยกับเด็กเลยรู้สึกเหมือนคุยกับคนโตที่อายุแบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วอะไหนทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อย
มันก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะ
<laughs> เกลียดหนึ่งหน้าหล่อๆ เออได้เอาน่ารักน่ารักล่ะ หน้าล่ะ <laughs> ไบร์ทคะเห็นว่าตอนนี้เรียนอยู่เรียนอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมเรียนอยู่ปีสองครับมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ
ก็คือวิทย์กีฬาแหละ
ใช่ก็พูดซะยาวเลยไป
เออวิทย์กีฬาเนี่ยเป็นคณะที่ตอนสมัยเรียนเนี่ยคือชอบไปเดินผ่านมากนะเพราะว่าผู้ชายน่ากิน
ใช่ไหม
จริงป้าผู้ชายน่ากินจริงป้าที่คณะเนี้ย
อยู่ที่คน
<laughs> แล้วถ้าคนนี้ล่ะ
เรื่องคนนี้แซ่บไม่ไหวว่า
เอาสินะเออเดี๋ยวก่อน เอส เอส บอกว่าถอดเสื้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไบร์ทคะในชีวิตเรามีอะไรที่อยากลองทำแล้วไม่เคยทำไหม
ร้านตัดผมเป็นของตัวเองเลย
ตัดผมตัวเองก่อนตอนเนี้ย
ของตัวเอง
<laughs> ชอบคนอายุมากกว่าหรืออ่อนกว่า
มากกว่า
ถ้าสมมุติว่าประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไหวป่ะ
ถ้าเขาอยากมีเราจริงๆก็โอเค
ไบร์ทนี่ก็ถามถามให้ตัวเองนั่นแหละได้ไหมล่ะ
เอาเหรอได้แล้ว
<laughs> ไม่ติดนะสิบแปด สิบเก้าเนี่ยได้เลยอะไรในชีวิตที่สำคัญที่สุดคะ
ความสำเร็จ
เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะแล้วพี่ไบร์ทชอบสำเร็จความใคร่ไหมคะ
มันเป็นยังไงอะสำเร็จความใคร่
ตอน <laughs> อย่ามาแอบใส่กับฉันนะอย่ามาทำเป็นแบบลูกครึ่งไทยเนปาลที่จะไม่รู้ภาษาไทยนะฉันไม่เชื่อหรอก ถ้าสาวๆอยากจีบไบร์ทต้องชวนคุยเรื่องไหนคะ
เรื่องงาน
ตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้นะพี่รู้สึกว่าไบร์ทจะโฟกัสกับเรื่องงานกับชีวิตมากอะไรทำให้เราแบบต้องกลายเป็นคนที่โฟกัสแล้วก็สนใจแล้วก็จริงจังกับชีวิตมากขนาดนี้
คือเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลยนอนอยู่อย่างเดียวและไม่รู้จักคุณค่าของเงินด้วยแต่พอปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าควรสู้กับชีวิตบ้างก็เลยเป็นคนที่แบบว่าเน้นเรื่องงานมากเป็นคนซีเรียสเรื่องงานด้วย
อืม อยากเจอไบร์ทเจอได้ที่ไหนบ่อยสุดคะ
แต่อย่างเนี่ย
ไบร์ทคะถ้าสมมุติว่าไบร์ทมีแฟนและแฟนไบร์ทเนี่ยเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่ามากๆไบร์ทจะทำยังไง
แรงๆไปสักหนึ่งดอกให้มันหลับจำ
<laughs> คือที่ถามไปถามเผื่อตัวเองไบร์ทคะสมมุติว่าคบกับแฟนคนหนึ่งเรารักมากอยู่กันมานานแต่วันหนึ่งแฟนมาสารภาพว่าที่ผ่านมาเขาทำของใส่ไบร์ททำให้ไบร์ทอะมารักมาหลงมาอยู่กับเขาไบร์ทจะทำยังไง
ถ้าถึงจุดนั้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
แต่คิดว่าเจ้ากันนะเพราะว่าพอเขาทำของใส่เราเราก็ทำของใส่เขาบ้างเหมือนกัน
เราก็จัดหนักให้เขาบ้าง
โอ้เกลียดแขกรับเชิญคนนี้จังมันสู้ไม้สู้มือดีจริงๆอยู่กับแฟนชอบเอาใจแฟนนะ
เอาใจในบางเรื่องดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องตึ๊ดๆก็คือควรมี <laughs> ปริมาณของมันว่าวันละกี่ครั้งก็คือบางทีวันนี้เหนื่อยไม่ไหวก็คือหยุด
เออ
แล้วก็จะเป็นเอาใจในเรื่องของแบบว่าของที่เขาอยากได้
พี่เป็นแฟนไบร์ทอย่างเงี้ยพี่อยากได้ผัวเพิ่มโอเคปะ
เห็นเท้าไหมล่ะ
<laughs>
หงายหลังเราบอกเลย
และอยากรู้เลยค่ะว่าเอาใจแฟนวันหนึ่งอะได้กี่รอบ
ห้าห้าคือสูงสุดแหละ
งั้นพี่กับไบร์ทคงคบกันไม่ได้แล้วแหละจริงๆเพราะเราแบบไม่ balance กันเลย
Here's another day, a summer to be analyzed.
ไบร์ทคะถอดเสื้อคุยกันหน่อยดีกว่าวิทย์กีฬาใช่ไหมอยากเห็นหุ่นจังเลยเป็นยังไงถอดมา
วิกีฬาหุ่นยังไง
อ่า ทำไมถึงเลือกเรียนวิทย์กีฬาเพราะอะไร
เป็นคนชอบออกกำลังกายวิกีฬาน่าจะเหมาะกับเราแล้วเราชอบเทรนเนอร์ด้วย
ถ้าแบบเนี้ยฉันเป็นลูก train นะฉันให้ train ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
โอ้ยเมื่อย
<laughs> ขอเมื่อยอีกทีนึงขอเมื่อยอีกทีนึง
โอ้ยเมื่อยจัง
อ๋อ
มีวันหัวใจเต้นบ่อย
ไหนไหน <laughs> พี่ก็เต้นได้นะดูไหม มีคนอยากเลี้ยงดูไบร์ทคิดว่าเดือนนึงกี่บาทดี
หมื่นสองคือดีเลยผมผมไปมหาลัยผมเอาเงินไปแค่วันละร้อยหนึ่ง
พอกินเหรอไบร์ท
พอครับเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดเอาไปเกินร้อยอย่างเงี้ยมันเราฟุ่มเฟือยแล้ว
เราเป็นคนที่ใช้เงินเป็นหรือเราเป็นคนตระหนี่
ใช้เป็นดีกว่าเรียกว่าใช้เป็นเราไม่ฟุ่มเฟือยแต่ว่าเราก็อาจจะมีซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม เช่นอะไรที่ซื้อแล้วมีความสุข
น้ำหอม
ตอนนี้ใช้กลิ่นอะไรอยู่
Dior Sauvage
แพ้ผู้หญิงใช้น้ำหอมกลิ่นไหน
Chanel Coco
มีคนพูดแบบเนี้ยหลายคนแล้วนะว่าแพ้ผู้หญิงใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เดี๋ยวอ้ำต้องซื้อมาใช้บ้างแล้วเพราะว่าแต่พี่ใช้แต่โคลเอ
ระวังผมแพ้พี่ละกัน
<laughs> สั่งเลยสั่งเดี๋ยวนี้เลย Chanel Coco ใช่ไหม
ย่ามรู้สึกไงตัวผมแบบว่าเห็นผมครั้งแรก
คิดว่าหยิ่ง
ลุคผมพี่ดูครั้งแรกพี่คิดว่าผมเจ้าชู้ป่ะ
ไม่คิดเลยเออไม่มีความผู้ชายเลยมีแต่ความสาวที่พี่รู้สึกนะพี่ก็เลยไม่ได้คิดว่าแกเจ้าชู้หรือเปล่า เอส เอ็ม เอส เข้าค่ะไบร์ทยืนได้ไหมคะยืนโชว์กล้องได้ไหมคะ
ยืนเดียวกล้องได้ไหมคะ
อ่า อืมถอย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 หน่อยถอยหน่อยอยากเห็นเต็มตัว
ตัว
เออเออไปนั่งรอที่เตียงนั่งรอที่เตียงไปนั่งรอที่เตียง นี่นอนเลยนอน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 
นอนแล้วมันจะนอนแล้วมันจะพังงาด
ไบร์ทคิดว่าตัวเองเจ้าชู้ไหมอืม
ผู้ชายเจ้าชู้มันก็เหมือนงูไม่มีพิษแต่ถ้าผู้หญิงไม่ดัดจริตก็ไม่มีสิทธิ์รีดพิษงูถูกไหม
อืม แล้วถ้ากระเทยเด็ดจริตอ่ะมีสิทธิ์กลืนพิษงูไหมคะ
อืมกลืนอีเก้งเลย
<laughs> นี่ดีนะที่เรามีกล้องกั้นกันอยู่อะถ้าไม่มีนะพี่อยู่ใกล้ๆใบนะก็คงจะโบ๊ะบะกว่านี้
<laughs> เวลาที่ผมท้ออย่างเงี้ยเนี่ยมีอะไรแนะนำให้ผมไหมว่าถ้าเราทำแล้วอ่ะเราจะผ่านสิ่งนั้นไม่ได้
ก็ดูหนังฟังเพลงค่ะแล้วก็เลิกดูโซเชียลเพราะมีความรู้สึกว่าถ้ายิ่งดูโซเชียลเราจะยิ่งท้อกว่าเดิม
เพราะมันมีแคปชั่นลอยๆมาเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าเวลาที่เราดูโซเชียลอ่ะเราอดไม่ได้ที่จะเอาตัวเองอ่ะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วมันก็จะยิ่งท้อ
อ่าน อ่า
ใช่พี่เคยเป็นคือเหมือนกับว่าชอบเผลอเอาใจตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราก็มาถูกเองก็เลยจัดการยังไงรู้ไหม social detox ไม่เล่นโซเชียลเลยสามเดือน อาหารที่ไบร์ทชอบหนึ่งเมนูอะไรคะ
อกไก่
ตอนไบร์ทกินอกไก่ครั้งแรกอายุเท่าไหร่เอ่ย
สิบแปด
เพิ่งเคยมีประสบการณ์ครั้งแรกของการกินอกไก่คือเมื่อปีที่แล้ว
ใช่
กินกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนรู้จัก
กับแฟนนี่แหละครับ
แฟนชมไหมว่ามือแรกของเราอะเลิศ
อืม
กินเป็นเลยไหมไบร์ทอกไก่เราเนี่ยหรือว่าเรายังแบบเก้ๆกังๆน่าจะแบบศึกษาประสบการณ์จากวิดีโอจากคลิปอะไรอย่างนี้มาเยอะใช่ไหมก็เลยทำเป็น
กินเป็นอยู่แล้ว สารคดีเขาเรียกว่าสารคดี
สารคดีพรหับ
ท่องโลกกว้าง
<laughs> ถ้าสารคดีอ่ะมีแค่โลกกว้างนะแต่ถ้าไบร์ทอยากเที่ยวจักรวาลนะก็มาหาพี่
ได้เลย
กว้างกว่านั้นอีก <laughs> เคยเอาอกไก่ไบร์ทอะฟาดหน้าฟาดปากแฟนเล่นนะ
บ่อยนะ
กินอกไก่หนึ่งจานใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งรอบปะหรอกินอกไก่จานหนึ่งหนึ่งรอบชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
เวลาจะชวนคนไปกินกับเราเนี่ยจะใช้คำว่าอะไรที่แบบรู้กันเลยว่าคำเนี้ยโดนกินแน่
ง่วงยังเดี๋ยวไปหา
ไม่ง่วงหรอก <laughs> สามคำที่คนเขาจะให้เราเวลากินอกไก่เสร็จเขาจะพูดกับเราว่าไงบ้างส่วนมาก
ยอปอ
อะไรวะยอปอ
ใหญ่ไป
<laughs> แป๊กอะไรวะยอปอแล้วก็คิดเป็ดหรืออะไรวะยอปอ และถ้าให้สามคำกับตัวเองคิดว่าให้คำว่าอะไรบ้างขอสามคำฉันเชื่อเพราะว่าดูจากคำพูดคำจาแล้วก็ต้องให้เขาจริงๆอะลองกัดปากล่างแล้วพูดคำว่าอายฟังหน่อย
เด็ดเผ็ดแซ่บ อืม
เขียวกี ไบรท์คะวันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะคิดว่าเท่าไหร่ดีหนึ่งถึงสิบ
เก้าจุดห้าครับ
คะแนนหรือขนาด
ขนาด
<laughs> เรียบร้อยแล้วกับผู้ชายที่น่ารักแล้วก็แซ่บ อ๋อตอนแรกใส่เสื้อผ้ายังไม่เท่าไหร่พอถอดเสื้อแล้วคือแบบไฟไหม้กีเป็นไงบ้างไบรท์วันนี้มาเจอกระเทยรีวิว
สนุกดีครับผมสนุกครับเหมือนได้เปิดบรรยากาศใหม่ๆแบบว่าเราได้พูดในสิ่งที่เราไม่เคยพูดแล้วก็เลยใส่เต็มที่นี่เลยครับผมในช่องนี้เลย
แต่วันนี้คือเจอนางแล้วรู้สึกชอบนะรู้สึกประทับใจอ่ะอืมน่ากินด้วย <laughs> ไบร์ทบอกก็มาสิคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะไบรท์ไปติดตามได้เลยนะคะ ไอ จี เขาเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แซ่บๆตลอดนะคะ หรือว่าถ้าว่างๆ แวะไปดูไบรท์นะคะเขาไลฟ์ได้ในแอป Mico นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปกระเทยรีวิวนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะ เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ เจอกัน week หน้านะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
น่าบ๊ายบาย
This is destruction. I just miss you too much to fully function. It's a state I kinda hate, but you'll return, and we'll never be alone again.
อ่ะโอเคสามสองโอ้ยเหน็บกิน แป๊บ ไบร์ทอันเนี้ยพี่แนะนำนะไบร์ทต้องไปตัดผมไหนลองเอามือจับผมขึ้นไปดิแล้วก็มัดเอาไว้เออ หล่อเกลียดเป็ดข้างหลังจังเลยอ่ะหมอนเป็ดมันแย่งซีนแกรู้ป่ะมันเด่นเอาออกไป
เอาเป็นออกอ่ะ
เออมันเด่นไปเออ
บิดไปแล้ว
เออปิดเครื่องมาเลยป่ะ
ซื้อ
ประชดประชด
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่า
คันหัวเลยนะ นางน่ารัก friendly แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยอ่ะคือแบบโอเคเลยอ่ะไบร์ทวันเนี้ย อ้าวอีดอกค้างเลย พูดเสร็จค้างเลย
Vem pra cá, oh yeah, louca, vem pra cá.